วันฟังมาจับฉลากก่อนเลยครับเดี๋ยวผมจะอธิบาย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่วงเข้าสู่บรรยากาศการจับฉลากนะครับ
นี่นะครับอันนี้จะเป็นแถวหนึ่งแถวหนึ่งนี่จะเป็นของฝั่งมดครับเนี่ยตรงธงปักนี่แหละ เบอร์1ถึงเบอร์5จะเป็นของฝั่งมด ตามรักเลยครับเบอร์1ถึงเบอร์5แถวหนึ่ง เบอร์1มาจากทางนู้นเด้อทุกแถวเลย เบอร์1มาจากทางนู้นทุกแถวเลยครับ
ฟังนี่บัตรเท่าไหร่บัตรละ100นี่ บัตร500ครับ บัตรที่บ่ได้ลงแพ้กันหรอกว่า
แล้วมันจะมีเบอร์หนึ่งของแถวไหนนั่นก่อน ฝั่งมันจะมีเบอร์หนึ่งของนั่นใครจับได้มันจะมีเป็นเบอร์หนึ่งของแถว3แถว 4
เรามาโฟกัสที่บ่อฮะหลังจากที่ช่างอาก
ใช่เลยครับ หรือเอา นี่คือแถวหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่แถวห้าแถวหกแถวเจ็ดครับเริ่มจากหนึ่งมาทั้งนู้น
แจ้ง พิกัด แต่ละแถว นี่
ไล่มาเลย ตามทุนครับ แต่ถ้าใครจะจับ
มีประมาณ7แถวครับผม
สมมติว่าจับได้เบอร์หนึ่งของแถวนั่นก็ยืนฟังเลยครับทุนแรกเราก็ไม่มีคนอยู่เบอร์สองก็มาอยู่ทุนที่สองครับแพ้ คนหวานฟังมาก่อนเลยนะครับ
เห็นแล้วสาวแล้วเนี่ยสาวหาเห็น
ชาติครับชาติ เอาฟังเลย
บริเวณที่ผมถ่ายทำนั่นคือนะฮะบ้านขี้เหล็กน้อยตำบลกะฮาดอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิครับผม
พี่จิมมี่สามฝั่งครับ
มีอยู่ 40กว่าเซียนฮะกี่เซียนเท่าไหร่เดี๋ยวรอ
เดี๋ยว ชาพลชาติ
ดูอีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้ก็จะเหลืออีกสักคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มการจับฉลากก่อน
เพเดี๋ยวจับทีหลังนะครับเพเดี๋ยวจับทีหลัง
นะครับ บัตรละ300 บาทนะครับ เป็น
ดูไปนะครับเผื่อมันติดครับไปครับ
ปลานิลตะเพียนนะปลาช่อน มีกุ้งด้วยครับพี่น้องกุ้ง
เบอร์สาม
เริ่มแล้วนะการจับฉลากครับผม
ที่เป็นดอกเรายังไม่เห็น
จับฉลากก่อนหน้านี้นะฮะนั่นคือ
ตักก่อนครับ
สิบปอนนะครับที่ถือฉลาก อยู่ใน
ชาติหนองกระเทือง
หมวกสีฟ้าๆนะครับ โปร่งใสครับโปร่งใสนะเราจะจับพร้อมกันนะ
แถวไหนแถวไหน แถวสามเนี่ยเบอร์หกอยู่นี่ตะกอนนั่นน่ะ นั่นน่ะอยู่ก็ลักไหนไหมอยู่ตรงลักเลยลักพังอ่ะ
แถวก็ดีแล้วป่าลำพันนี่แหละไม่มีแถวของเขา
ป่าลำพันธ์ครับป่าฟังทางนี้พี่น้องครับผมป่าลำพันธ์
แถวหนึ่งนี่แหละแถวหนึ่งเบอร์ไหน เบอร์สองก็รับมาจากธงที่สอง หมดแล้วใช่ไหมฟังหมดแล้วใช่ไหมครับฟังอ่ะ เอาใส่ไป
ฝั่งมีไม่กี่ท่านนะครับตอนนี้
เริ่มจากแพ เบอร์หนึ่งอีสานครับสามแพ
เบอร์หนึ่งอีสานวันนี้ทีมงานท่านมาที่3แพครับผม นั่นแหละครับเบอร์หนึ่งหาตัวจับยากครับผม วันนี้ท่านจะโชว์ช็อตเด็ดให้ด้วย
บอนู่นเบอร์หนึ่ง ไหนไม่ได้เบอร์ไหน
ฝากติดตามด้วยนะฮะเบอร์หนึ่งภาคอีสานนะครับในช่องทาง Facebook
แถวห้าเบอร์หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าอยู่ก็รักเลยเห็นไหมรักอ่ะแถวห้าเบอร์หนึ่งอยู่ด้าน รักอยู่ก็รักมันรักรัก แต่ถ้าแถวหนึ่งจะอยู่นี่นับตามธงมาแถวหนึ่ง แถวหนึ่งนี่ แถวสามเบอร์หนึ่งอ่ะ1 2 3นั่นน่ะต้นรักน้อยเห็นไหมน่ะต้นรักน้อยเห็นไหมน่ะ
วันนี้ทีมงานสายสี่ก็มาครับวันนี้สายสี่
แถว4 1 2 3 4ตรงรักนั่นเบอร์7
ทีมงานสายสี่วันนี้มากัน3 คน
หลวงพ่อโรจน์
หลวงพ่อโรจน์ยังขายทุเรียนอยู่เลย ขายทุเรียนอยู่ตอนนี้นะ การจับฉลากก็ดำเนินการต่อไปนะครับ
เหี่ยวครับ
นู่นอ่ะ
เจ้าพญาครับ
เจ้าพระยา
มึงลองขึ้นมาบนนี้
ลุงไก่ชนครับ
เจ้าพระยา
จิมมี่ครับหนึ่งแพ้
จิมมี่จิมมี่ แหมฉายาของท่าน
ดีโด้ครับ
เท่หล่อเหลือเกิน จิมมี่จิมมี่จิมมี่ครับเบอร์อะไรครับท่านครับจิมมี่ทุ่งนาจ๋า
พ่อพงครับ พ่อพง
เบอร์อะไรเบอร์2มันหมานเด้อจิมมี่จิมมี่
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวแป๊บนึง
ทีมงานสายสี่อาจารย์ชัยรัตน์มากัน3 คน ครับสวัสดีครับทีมงานสายสี่หัวหน้าทีมนี่คือเสือเสือเสือไทเกอร์
อย่าให้ติดไปนะครับมันจะไม่พอกันฉลากอ่ะถ้าจะติดไปเอาคืนไป พิชานครับ
แหม
เบาหวิวครับ
ไปเรื่อยครับพี่น้องแม่น่ะคือไปเรื่อย
เบาวิว
พี่ต้อยครับ
วอวิววอวิว
นิ้วก้อยนิ้วเดียวกันนะ
อุ้มสองแพ้ครับ
อุ้มสองแพรไหนอุ้มไม้ยางอุ้มไม้ยาง อุ้มครับอุ้มนั่น อุ้มสองแพรอุ้มจับไปเลย 2 ใบ
ธรรมดาครับ
ปึ๊บนั่นแหละครับพี่น้องครับผม
ถ้าติดเอามาคืนเลยนะครับเปิดดูแล้วนะลืมมันไม่ดีจับไม่ใช่น้องคนหลังนะ โดงซุปเปอร์โชคสามแพ้ครับ
แล้วยกโยกสามแพรเนี่ยเอาพี่น้องเอ้ยนั่นแหละเอา โซกเข้าไป
มีสองแพ้ครับ อายุสามครับ
วายุทีมงานวันนี้ทีมงานท่านวายุมา3 เซียนครับพี่น้องครับผม
นนท์สองครับ
นนสอง นนนะเซียนนนอยู่บ้านเซี่ยวน้อยครับพี่น้อง สองแพร
เบนสามครับ พี่ขวัญสอง
วันสองวันสองเสร็จวันวัน 45 เซียนนะครับวันนี้มาพบกันนะครับพี่น้องครับผม ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะให้ช่างอากนะจัดบ่อปลานะครับพี่น้องทักทายกันได้เลยนะครับเบอร์โทรของท่านนะครับ093316นะ3327นะครับพี่น้องครับผม ทวนเบอร์นะครับ0933163327ครับพี่น้องครับผม เป็นผู้จัดที่รับประกันปลาใน
ดูที่แถวครับ
ย่านนี้ครับพี่น้องครับผม
ดูที่แถวนับไปครับ
ดูแลเส้นแหไม่ให้อดตายครับพี่น้องครับผม ดูบรรยากาศทั่วๆไปก่อนนะครับ ตอนนี้บริเวณนี้จะย้อนแสงนิดนึงนะผมจะกระชากกล้องมาฝั่งด้านนี้สักหน่อยนะครับหนีการย้อนแสงครับผมกระโดดซวบ ลงไปจากรถ เตรียมหามุมแทง ทิ่มแทงทุ่มอะไร คิงคอบล่าวันนี้ แม่ท่านก็ ติดโพเดียมทุกสตาทุกบ่อแล้วครับเนี่ย
ไปไหมครับมันต้องไปว่าได้ดอก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไหมละหมื่นอ่ะ
มีนั่นน้ำเขาดอกบ่มีแห
บ่มีแห่เด้เอาบ่อนี้มันหมานกันครับคิงคอบล่าครับผม
แถวสี่เบอร์หนึ่งใช่ไหม
อ้าวสวัสดีครับครับ ช่างอาก็ดูแลดีนะฮะ ท่านก็จะชี้ จุดต่างๆที่เส้นแหไม่เข้าใจนะครับในวางที่ในการที่เขา จะวาง ฝั่งก็ดีนะฮะหรือแพก็ดีครับผม เข้าไปสู่ ยังบ่อครับผม มันหมานครับอาจารย์ชลัดเทียบเทียงครับผม
แหน้อยครับ
แหน้อย
18 ศอก
แหน้อยแหน้อย8 ศอกเลยครับ
ระวังเชือกขาดด้วยระวังเชือกขาด
เชือกขาดเชือกขาด หนึ่งเสียงเชี่ยงงากเชี่ยงงาก
แม่นแม่นแม่น พยายามให้เชือกมันต้องตรงนะครับเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะ
เราจะไปกันอีกครับผมมันมานครับเสือครับ ก็เป็นธรรมเนียมนะครับที่ 45 เซียนนะหลังจากที่จับฉลากเรียบร้อยนะครับเขาก็ นำแพนะฮะ แพหรือเรือนะครับเข้าไป บริเวณบ่อครับผม เสื้อสีส้มนะหลวงพ่อโรจน์กตะฟูงตู หลังจากที่ท่านขายทุเรียนเสร็จเรียบร้อย <laughs> เงาะป่าครับ ชุดดำกำลังชี้โบชี้เป๊ะคู่ไปกับ หลวงพ่อโรจน์ครับผม เซนวุฒินั่น ท่านเดินทางมาจากทับลัง สวัสดีครับสวัสดีครับเซียน โอ้มุมนี้เป็นมุมโฟกัสที่ดีมากครับพี่น้องครับผม นี่เลยเราเตรียมตัวทิ่มแทงกันตรงนี้เลยนะครับ วันนี้แสงได้ด้วยครับพี่น้องครับผม ภาพคมชัดเจ้าแววเอ้ย ตัวนักกีฬานะฮะ ฟิตร่างกายมาอย่างดีเลยวันนี้นะ ผู้จัดก็ กำลังนะ ดูแล แพและเรือต่างๆ ดูจากบ่อนะครับ ผมก็ลืมถามนะครับ <coughs> ว่าบ่อนี่ ขนาดไหนนะแต่ว่าดูจากพื้นที่แล้วก็ รู้สึกว่าจะ ลงตัวพอดีครับพี่น้องไม่คับไม่แคบ ไม่กว้างจนเกินไปครับกำลังหวานพอเหมาะพอเจาะนะครับเนี่ย ยังตรงนี้ยังเหลือนะเนี่ยยังเหลืออีกนะครับ1 ทุ่น 2 ทุ่น 3 ทุ่นนะเหลืออยู่ บ้านเขาฟังได้อยู่ มีฝั่งนะฮะฝั่งก็จะมีทีมงานของ เบอร์หนึ่งภาคอีสานนะครับ กำลังจัดเตรียมนะครับผม เสือสีม่วงนะครับแบงค์วงคัสแบงค์วงคัส ดูซิว่านะปลานิลปลาตะเพียนปลาช่อนนะกุ้งจะหนามากมายขนาดไหนนะครับผมเราก็จะไปพบกันอีกนะในช่วงทิ่มแทงกระชากลากดึงของเซียน 45 ท่านครับพี่น้องครับผม ขอบคุณนะ รับชมคลิปนี้เราพบกันอีกต่อจากคลิปนี้ครับผมบ๊ายบาย